สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องนะคะพระสรรพสิทธิ์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะลูก เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะว่า พระสรรพสิทธิ์เนี่ยคือใครทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องด้วยกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดมาหน้าที่ 45 ค่ะลูก หน้าที่ 45 นะคะ คุณครูขอเริ่มอ่านให้ฟังเลยนะคะ เด็กๆคนไหนที่อ่านได้นะคะ ก็อ่านไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอเริ่มเลยนะคะ วันเสาร์วันหนึ่ง หลังจากทำการบ้านและรับประทานอาหารกลางวันแล้ว นันทาขออนุญาตคุณแม่ไปที่บ้านของดารณีที่อยู่ไม่ไกลนัก ซึ่งคุณแม่ก็อนุญาต เมื่อไปถึงบ้านของดารณี นันทาไหว้สวัสดีคุณแม่ของดารณีอย่างนอบน้อม และทักทายดารณีอย่างสนิทสนม ดารณีบอกนันทาว่า เธอมาได้จังหวะดีมากจ้า เพราะคุณแม่กำลังจะเล่านิทานให้ฉันฟังพอดี เธออยากฟังไหมจ๊ะ คุณแม่บอกว่านิทานที่จะเล่านี้มีทั้งเจ้าหญิงเจ้าชาย และมีเรื่องเกี่ยวกับการแสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยนะ อยากฟังสิจ๊ะ นันทาพูด แล้วหันไปทางคุณแม่ของดารณี พลางขอร้องว่า ขอหนูฟังนิทานด้วยนะคะ หนูชอบฟังนิทานที่สุดเลย จ้า น้าจะเล่าให้ฟัง นิทานที่น้าจะเล่าคือเรื่องพระสรรพสิทธิ์ ตั้งใจฟังนะจ๊ะ แล้วคุณแม่ของดารณี ก็เริ่มเล่านิทาน นานมาแล้วมีนกกระจาบผัวเมียคู่หนึ่ง วันหนึ่งนกกระจาบตัวผู้ไปหาอาหาร และติดอยู่ในดอกบัวกลับรังไม่ได้ เมื่อดอกบัวบานจึงบินกลับรัง แต่ไฟกำลังไหม้ป่า ลูกนกกระจาบตายหมดเหลือแต่แม่นก แม่นกเสียใจมากที่ช่วยลูกนกไม่ได้ และคิดว่าพ่อนกทิ้งมันและลูกไป จึงคิดจะบินเข้ากองไฟตายตามลูกนก มันอธิษฐานว่า ชาติหน้าขอให้เกิดเป็นหญิง และจะไม่พูดกับชายใด พ่อนกจึงอธิษฐานว่า ขอเกิดเป็นคู่ครองกับแม่นกทุกชาติ แม้นางจะไม่พูดกับชายใดก็ขอให้พูดกับตน แล้วนกกระจาบทั้งสองก็บินเข้ากองไฟตายตามกัน นี่นะคะ นกเนาะก็เลยบินตายตามลูกไปเนาะ เพราะว่าลูกตายก่อนใช่ไหมคะโหน่าสงสารมากเลยเนาะลูก อ่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ พ่อนกไปเกิดเป็นพระสรรพสิทธิ์ โอรสเจ้าเมืองดิลกนคร เป็นผู้มีลักษณะงดงาม เฉลียวฉลาด สติปัญญาเป็นเลิศ มีคนรักใคร่มากเมื่อโตขึ้น พระสรรพสิทธิ์และพี่เลี้ยงที่อยู่ในวัยเดียวกัน เดินทางไปศึกษาวิชากับพระฤาษีที่เมืองตักกศิลา พระฤาษีสอนวิชาถอดหัวใจให้ทั้งสองจนสำเร็จ แต่ทั้งสองยังคงอยู่ปรนนิบัติรับใช้พระฤาษีต่อ ฝ่ายแม่นกไปเกิดเป็นนางสุวรรณเกสร ธิดาเจ้าเมืองพาราณสี มีสิริโฉมงดงาม แต่ไม่ยอมพูดกับชายใด แม้แต่พระราชบิดา เมื่อถึงคราวควรมีคู่ครอง พระเจ้าพรหมทัตพระราชบิดาเป็นทุกข์มาก จึงสั่งอำมาตย์ไปป่าวประกาศให้เจ้าชายเมืองต่างๆ มาแสดงความสามารถ ชักชวนให้นางสุวรรณเกสรพูด ถ้าเจ้าชายองค์ใดสามารถทำให้นางสุวรรณเกสรพูดได้ ก็จะยกให้และให้ครองเมืองในภายหน้า เจ้าชายเมืองต่างๆ พากันอาสามามากมาย แต่ไม่มีเจ้าชายองค์ใดทำสำเร็จเลย อำมาตย์ผู้หนึ่งรู้ว่ายังมีเจ้าชายองค์หนึ่งอยู่ที่เมืองตักกศิลา น่าจะลองเชิญมา จึงกราบทูลพระเจ้าพรหมทัต ซึ่งก็ได้รับการเห็นชอบ จึงให้ทหารไปเชิญมาโดยเร็ว เมื่อพระสรรพสิทธิ์กับพี่เลี้ยงมาเข้าเฝ้า และทราบเรื่องทั้งหมดแล้วก็กราบทูลว่า ขออยู่เพียงหน้าประตูห้องบรรทมของพระธิดาเท่านั้น ถ้าพระธิดาพูดด้วยเมื่อใด ให้พนักงานประโคมดนตรีพร้อมกัน พระสรรพสิทธิ์ให้พี่เลี้ยงถอดหัวใจไปอยู่ที่ตะเกียงแล้วเล่าเรื่อง และถามพี่เลี้ยงว่า ตะเกียงเอ๋ย เราใคร่อยากจะขอถามปัญหาสักข้อหนึ่ง มีพ่อค้า4 คนเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง พ่อค้าคนหนึ่งเก็บท่อนจันทร์ที่ลอยตามน้ำมา แล้วเสกให้เป็นหญิงสาวสวยงาม พ่อค้าอีกคนหนึ่งนำเสื้อผ้าและเครื่องประดับมาให้หญิงคนนั้น พ่อค้าอีกคนก็เชิญหญิงคนนั้นนั่งบนเตียง ส่วนพ่อค้าคนสุดท้ายคุยกับหญิงคนนั้นด้วยความยินดี พ่อค้าทุกคนต่างต้องการได้หญิงคนนั้นเป็นภรรยา ขอถามเจ้าตะเกียงว่า พ่อค้าคนใดควรได้หญิงคนนั้นเป็นภรรยา ต่อนะคะลูก หน้าถัดไปนะคะ พ่อค้าคนแรกที่เสกท่อนจันทร์เป็นหญิงสาวนั่นแหละ ควรได้นางเป็นภรรยา พี่เลี้ยงซึ่งถอดหัวใจอยู่ในตะเกียงตอบ นางสุวรรณเกสรฟังคำตอบของพี่เลี้ยงที่นางคิดว่าเป็นตะเกียงแล้ว คิดว่าไม่ถูกต้อง นางจึงทรงค้านว่าที่พูดมานั้นไม่ถูกต้อง ที่ถูกควรเป็นดังนี้คือ พ่อค้าที่เสกนางจากท่อนจันทร์ควรเป็นบิดา พ่อค้าที่พูดคุยด้วยควรเป็นพี่ชาย พ่อค้าที่เชิญนางนั่งบนเตียงควรเป็นมารดา ส่วนพ่อค้าที่นำเสื้อผ้าและเครื่องประดับมาให้นาง ควรเป็นสามี เมื่อพนักงานที่ฟังอยู่ ได้ยินเสียงนางสุวรรณเกสรตรัสขึ้น ก็ประโคมดนตรีขึ้นเป็นครั้งแรก ต่อมาพระสรรพสิทธิ์ก็เล่าเรื่องและตั้งคำถามอีก ตะเกียงแกล้งตอบคำถามผิดอีก นางสุวรรณเกสรที่แอบฟังอยู่ก็เผลอตอบในสิ่งที่ถูกต้องออกมา พนักงานก็ประโคมดนตรี พระเจ้าพรหมทัตและพระมเหสีดีใจยิ่งนัก จึงทรงจัดงานอภิเษกสมรสให้ทั้งคู่ในวันรุ่งขึ้น ซึ่งพระสรรพสิทธิ์และนางสุวรรณเกสรก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง พระสรรพสิทธิ์ชวนพี่เลี้ยงไปประพาสป่า พระสรรพสิทธิ์ถอดหัวใจใส่ร่างเนื้อทรายที่เพิ่งตาย เพื่อจะได้เที่ยวป่าอย่างสะดวก ฝ่ายพี่เลี้ยงนั้นมีใจริษยา พระสรรพสิทธิ์อยู่นานอยู่แล้วมีใจริษยาพระสรรพสิทธิ์อยู่นานแล้ว จึงถอดหัวใจตนใส่ร่างของพระสรรพสิทธิ์โดยมิได้สำนึกในความเมตตาเลย จากนั้นเผาร่างของตนทิ้งไป แล้วเดินทางกลับเข้าเมืองพาราณสี ไม่มีใครถามสงสัยพระสรรพสิทธิ์ปลอมเลย ยกเว้นนางสุวรรณเกสร เมื่อนางถามถึงพี่เลี้ยงก็ได้คำตอบว่า พี่เลี้ยงคิดทรยศเลยขับไล่ไป ซึ่งนางไม่เชื่อ เพราะสรรพสิทธิ์รักพี่เลี้ยงมาก แต่นางทำเป็นเฉยไม่ยอมให้พระสรรพสิทธิ์ตัวปลอมเข้าใกล้ ส่วนพระสรรพสิทธิ์เมื่อเที่ยวพอใจแล้วก็เดินทางกลับมาที่เดิม เห็นร่างพี่เลี้ยงถูกทำลาย ก็เข้าใจความโดยตลอด พระองค์พบร่างนกแก้วตัวหนึ่ง จึงถอดหัวใจใส่ร่างของนกแก้ว และบินไปหานางสุวรรณเกสร แล้วจึงเล่าความจริงให้ฟัง ทั้งสองพระองค์คิดอุบายให้พระสรรพสิทธิ์ตัวปลอมแสดงวิชาถอดหัวใจ ให้ชาวเมืองได้ชมความสามารถ พระสรรพสิทธิ์ตัวปลอมหลงเชื่อและทำตามโดยถอดหัวใจใส่ร่างแพะ และกระโดดโลดเต้น ชาวเมืองที่เฝ้าดูอยู่ต่างชื่นชมเป็นอันมาก ขณะเดียวกันพระสรรพสิทธิ์พระองค์จริงก็ถอดหัวใจใส่ร่างของตนทันที แล้วลุกขึ้นยืน ฝ่ายทหารคิดว่าพระสรรพสิทธิ์ถอดหัวใจกลับสู่ร่างเดิม แล้วก็ฆ่าพี่เลี้ยงในร่างแพะตายก่อนที่จะรู้ตัว ชาวบ้านต่างส่งเสียงถวายพระพรด้วยความชื่นชมยินดี ทั้งสองพระองค์จึงครองสุขด้วยกันตลอดไป โอเคนะคะ จบแล้วนะคะมาต่ออีกหน้านึงนะคะ เขาพูดว่ายังไงบ้างนะคะ สนุกจังเลยค่ะคุณน้า ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เล่านิทานสนุกสนุกให้ฟัง นันทาพูดเมื่อแม่ของดารณีเล่านิทานจบลง หนูฟังเพลินจนไม่รู้เลยว่าฝนตกลงมาตอนไหน ถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตคุณน้าอยู่ต่ออีกสักครู่นะคะ ถ้าฝนหยุดตกแล้ว ค่อยกลับบ้าน ได้สิจ๊ะ แต่ถ้าเย็นมากและฝนไม่หยุดตก น้าจะกางร่มไปส่งหนูเอง คุณแม่ของหนูจะได้ไม่เป็นห่วง ส่วนตอนนี้หนูก็เล่นกันไปก่อนนะจ๊ะ ค่ะคุณน้า ค่ะคุณแม่ ค่ะคุณน้า โอเคค่ะ เมื่อกี้ก็จบไปแล้วเนาะในเรื่องนะคะ พระสรรพสิทธิ์นะคะ ก่อนหน้าคือใครคะ คือพ่อนกใช่ไหมคะ ส่วน พระนางสุวรรณอะไรคะ นางสุวรรณ อะไรเนาะ สุวรรณมาลีไหมคะ หรือสุวรรณอะไรนะ เด็กๆน่าจะอ่าน สุวรรณเกสรนะคะ นางสุวรรณเกสรนะคะ ก็คือเป็นแม่นกนะคะ ในชาติที่แล้วใช่ไหมคะ โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือนางสุวรรณเกสรเนี่ย เขาอธิษฐานก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ว่าเขาเนี่ยจะไม่คุยกับใครเนาะ เขาจะไม่คุยกับผู้ชายชายใดเลยนะคะ ขนาดพ่อเขานะคะ เขาก็ไม่คุยด้วย แต่ว่า ฝ่ายพ่อนกนะคะ ที่เป็นเจ้าชายเนี่ย เขาก็อธิษฐานไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วเนาะ ว่า ขอให้นางสุวรรณเกสรนะคะ หรือแม่นกเนี่ย ขอให้คุยกับเขานะคะ แค่คนเดียวนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ เพิ่มเติมนะคะลูก ตรงนี้เนาะ ถ้าคุณครูพาอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถกลับมาอ่านทบทวนเพื่อทำแบบฝึกหัดได้อีกนะคะลูก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กราบทูล อ่านตามนะคะ กราบทูล อ่านว่า กราบทูล ความหมายก็คือบอกกล่าว บอกหรือกล่าวนะคะ ใช้แก่เจ้านายนะคะ คู่ครอง อ่านว่า คู่ครอง หมายถึงหญิงและชาย ที่อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา จัน จันแบบนี้นะคะ นอนหนูกะลัน จัน อ่านว่า จัน หมายถึงพันไม้บางชนิด ที่มีเนื้อไม้ดอก หรือผลหอม ใช้ทำยาและเครื่องหอม ธิดา อ่านว่า ธิ ดา หมายถึงลูกหญิง นกกระจาบ อ่านว่า นกกระจาบ หมายถึง ชื่อนกขนาดเล็กชนิดหนึ่ง ทำรังด้วยหญ้าให้ห้อยอยู่กับกิ่งไม้หรือพืชน้ำปะการังอยู่ด้านล่าง มักอยู่ร่วมกัน เป็นหมู่กินเมล็ดพืช เนื้อทราย อ่านว่า เนื้อทราย เนื้อทรายแบบนี้นะคะ คำอ่าน หมายถึงชื่อกวางชนิดหนึ่ง เป็นกวางขนาดกลาง ตัวสีน้ำตาลเข้ม แต่ตอนล่างสีจางกว่า ตามตัวมีจุดขาวจางๆ อยู่ทั่วไป อยู่เป็นฝูงตามทุ่งหญ้า กินหญ้าระบัด ใบไม้ และผลไม้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของไทย บรรทม อ่านว่าบรรทม หมายถึงนอนนะคะ เป็นคำราชาศัพท์นะคะคำว่าบรรทม หรือห้องบรรทมนะคะ ห้องบรรทมก็หมายถึงห้องนอนนะคะ แต่ถ้าบรรทมเฉยๆแปลว่านอนนะคะลูก ต่อมานะคะ ปรนนิบัติ ปรนนิบัติอ่านว่า ปรนนิบัติ แปลว่า เอาใจใส่คอยปฏิบัติรับใช้ ประโคม อ่านว่า ประโคม หมายถึง บรรเลงดนตรีเพื่อเป็นสัญญาณในพิธีบางอย่าง เพื่อสักการะบูชาหรือยกย่อง เป็นต้น พี่เลี้ยง อ่านว่า พี่เลี้ยง หมายถึงผู้ทำหน้าที่ดูแลให้คำปรึกษาหรือช่วยเหลือ เป็นต้น ลิษยา อ่านว่า ลิษยา หมายถึง ผู้ที่ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี เลิศ อ่านว่า เลิศ หมายถึง ยอดดีหรือยอดเยี่ยมในทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษ เสก เสกนะคะ แปลว่า ร่ายมนต์เพื่อทำให้สิ่งหนึ่งกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่ง อธิษฐาน อ่านว่าอธิษฐานหรืออธิษฐานก็ได้นะคะ แปลว่า ตั้งใจมุ่งผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ตั้งจิตปรารถนา อภิเษกสมรส อ่านว่าอภิเษกสมรส หมายถึงแต่งงานนะคะ อภิเษกสมรสเป็นคำราชาศัพท์นะคะ โอรส อ่านว่าโอรส หมายถึงลูกชาย ใช้แก่เจ้านาย อำมาตย์ อ่านว่าอำมาตย์ หมายถึงข้าราชการเข้าเฝ้าที่ปรึกษา ข้าราชการนะคะ ที่เข้าเฝ้าเป็นที่ปรึกษานะคะ โอเคค่ะ ให้ถึงตรงนี้เนาะ โอเคนะคะลูก อันนี้ก็คือเป็นเนื้อหานะคะ ก็คือมันจะแน่นมากเลยเนาะสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาต่อกันด้วยแบบฝึกหัดนะคะลูก ค่ะเด็กๆทีนี้นะคะ เรามาต่อแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นคลิปต่อนะคะ คุณครูเอาคลิปมาต่อจากเนื้อหาเมื่อกี้นะคะลูก ตัวนี้นะคะแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้นะคะ แบบฝึกหัดที่1นะคะ เขาบอกว่าอ่านหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาเรื่องพระสรรพสิทธิ์นะคะลูกหนูก็เอาหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือเล่มเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ เปิดมาหน้าพระสรรพสิทธิ์ที่เป็นเนื้อหานะคะ แล้วเติมคำหรือข้อความที่กำหนดลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันนะคะ ไหนนะ โอเคค่ะ เรามาดูคำแรกนะคะ คำแรกอ่านว่า พระเจ้าพรหมทัตนะคะ พระเจ้าพรหมทัต คำที่สอง แพะ อ่านตามนะคะลูก คำที่สามนะคะ ดอกบัว หัวใจ ตอบคำถาม ลิษยา อธิษฐาน นกแก้ว พระสรรพสิทธิ์ พูดกับผู้ชาย โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ข้อ1นะคะลูก ครูจะทำให้ดู1ข้อนะคะ ส่วนข้อ2ถึงข้อ10นะคะ ให้หนูทำเองนะคะ เพราะว่าพวกนี้เนาะ เนื้อหานะคะ มันจะอยู่ในหนังสือที่เราอ่านเมื่อกี้เนาะ ข้อ1นะคะ เขาบอกว่า พ่อนกกระจาบไปหาอาหาร แต่ไปติดอยู่ในจุดจุดจุด ติดอยู่ในอะไรคะลูก ดอกอะไรคะ ติดอยู่ในดอกบัวนะคะ เราก็เขียนคำว่าดอกบัวลงไปนะคะ ติดอยู่ในดอกบัวนะคะลูก เขียนเสร็จนะคะ กากบาททิ้งไปเนาะ จะได้ไม่งงว่าคำไหนที่ยังไม่เขียนนะคะ ข้อ2ล่ะคะลูก แม่นกกระจาบจุดๆๆว่า ชาติหน้าขอให้เกิดเป็นผู้หญิง แปลว่าเขาต้องทำอะไรคะ นักเรียนลองกลับไปดูนะคะ ในเนื้อหาที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ ที่แม่ของดารุณีใช่ไหมคะ อ่านให้ฟังเนาะ ที่เล่าให้ฟังนะ โอเคนะคะ ถัดไปเลยนะคะ หน้าที่ 36 นะคะลูก เมื่อกี้ลืมบอกเนาะว่าหน้า 35 นะคะ ลูกเปิดมาหน้าที่ 35 นะคะ ต่อมาหน้า 36 นะคะ เขาบอกว่าเขียนแบบฝึกหัดที่2นะคะ เขียนแผนภาพโครงเรื่อง เรื่องพระสรรพสิทธิ์นะคะ หน้านี้คุณครูใจดีนะคะ คุณครูเฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถหยุดนะคะ สต็อปไว้ แล้วก็เขียนตอบคำถามได้นะคะ ข้อ1เขาถามว่ามีตัวละครนะคะ มีใครบ้างนะคะ สามารถหยุดได้เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เขียนลงไปนะคะ ก็มีพระสรรพสิทธิ์นะคะ และนางสุวรรณเกสรนะคะ 2 สถานที่เกิดเหตุการณ์นะคะ ก็คือเมืองพาราณสีนะคะ ขอต่อเลยนะคะลูก ต่อมานะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ข้อ3นะคะ ก็คือ นางสุวรรณเกสรนะคะ มีสิริโฉมงดงาม แต่ไม่ยอมพูดกับชายใด พระสรรพสิทธิ์จึงใช้วิชาถอดหัวใจ ทำให้นางพูดด้วย ทั้งคู่จึงอภิเษกสมรสและอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ หนูก็สามารถเขียนตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนข้อ4ค่ะ ความรู้ที่ได้จากการอ่านนะคะ เขาก็มีบอกเนาะตรงนี้นะคะ ถ้าใครจะไม่ทำตามนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือใครจะเขียนตามนี้ก็ได้ก็คือ สมาชิกในครอบครัวควรมีเหตุผล ไม่ควรเอาแต่ใจ ไม่ควรเอาแต่ใจตนเอง จึงจะทำให้ครอบครัวมีความสุข คนมีหรือจะตอบว่าคนมีความรู้และมีคุณธรรม ย่อมประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นนะคะ หนูลองแคปหน้าจอแล้วมาซูมดูนะ ก็จะเห็นตัวนี้นะคะลูก โอเคนะคะ หน้าสุดท้ายนะคะลูก เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะคะ ขอเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ คือหน้าที่ 37 นะคะลูก แบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ เขียนคำศัพท์จากคำอ่านที่กำหนดแล้วแต่งประโยคจากคำนะคะ อันนี้คุณครูไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ เพราะว่าจะให้เด็กๆนะคะทำเองนะคะ แต่ว่าจะยกตัวอย่างให้ข้อหนึ่งเนาะลูก อย่างข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าธิดานะคะ เห็นไหม ธิดา คำอ่านก็คือธิดาใช่ไหมคะ คำศัพท์ก็คือธิดา เราเอาคำมาจากตรงนี้นะคะลูก หนูเปิดมาหน้าที่ตั้งแต่หน้า 51 เป็นต้นไปนะคะ หนูลองดูนะ เห็นไหมว่าเขาก็เอาคำพวกนี้มาเนาะ นี่ เห็นไหมคะ หน้านี้หนูเห็นหน้าที่ครูกำลังวงกลมไหมคะลูก ธิดา เห็นไหมลูก อันเดียวกันกับตัวนี้ใช่ไหม คำศัพท์เขาก็เอาธิดามา ประโยคนะคะ คือเขาไม่ได้เอาความหมายมานะคะลูก เขาให้เราแต่งประโยคเนาะ ตัวนี้เขาแต่งว่า นางสุวรรณเกสรเป็นธิดาของพระเจ้าพรหมทัตนะคะ ภรรยาเขียนแบบไหนนะคะ แล้วลองแต่งประโยคสิว่าเราจะแต่งแบบไหนนะคะ ดูได้นะคะ จากเนื้อหาก็ได้นะคะลูก เอาจากเนื้อหามาแต่งก็ได้นะคะ บรรทมค่ะ บรรทม หมายถึงการนอนใช่ไหมคะ ก็ลองเขียนดูนะคะ แต่งประโยคดู ปรนนิบัตินะคะ ปรนนิบัติ ลองแต่งประโยคดูก็ได้นะคะ อาจจะไม่เอาจากเนื้อเรื่องก็ได้เนาะ โอรสนะคะ โอรส ลองแต่งคำศัพท์ ลองแต่งประโยคมานะคะลูก อธิษฐานนะคะ อธิษฐานนะคะ เราอาจจะแต่งประโยคก็ได้นะคะว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูหนึ่งข้อเนาะ อธิษฐาน เราก็เขียนแบบนี้นะคะลูก เขียนคำที่ถูกต้องของมันเนาะ อธิษฐาน แล้วก็เขียนว่า พ่อนกนะคะ พ่อนก อธิษฐาน อธิษฐานว่าอะไรเอ่ย เราก็สามารถกลับไปดูได้ค่ะลูก เห็นไหมคุณครูก็กลับไปดู หนูก็สามารถกลับไปดูได้เหมือนกันนะคะ พ่อนกอธิษฐานว่า พ่อนกอธิษฐานว่า ขอเกิด เป็นคู่ครอง กับแม่นกทุกชาติ แบบนี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะลูก เดี๋ยวหนูก็ลองทำข้อ 1 2 3 4 ลองดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าทำไม่เสร็จนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็สามารถทำได้นะคะลูก แต่ว่าต้องส่งงานนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยหนูต้องมีงานส่งคุณครูเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ